ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ entertain และมอบความสุขให้ลักษณะนี้อ่ามึงลองดิอ่าลองลอง
อยู่ใต้ห่มกง
นี่
กินเหล้าแก้มซินได้มาสามโล
นี่ไง
บ่มีหมูโต นั่งกินคนเดียว แค่ละ ไอ้นั่งสูบยาจนเบิดหกซองเบิดไปเจ็ดขวดแล้วเหล้ายาดอง
เออ
ของอาจารย์
อ้าวสามสิบ
สร้างความเชื่อมสร้างความมั่นใจกับตัวเองนี่เนาะ อ่าสมมติว่าเป็นพี่นะนี่นะมึงมาดูวิธีการนะ
นี่นี่
สวัสดีครับ
เอ้
วันนี้วันเกิดใช่ไหมครับอยากฟังเพลงอะไรขอขึ้นมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้คันอ่าให้ยี่สิบบาท
ย
ฟังทีหลัง ให้ลอย ฟังก่อน หยอกผมหยอกนะครับบอลเรียนมองม้วนสีตัว อ่าสวัสดีครับมาจากจังหวัดไหนครับเอากาฬสินธุ์บ่อยู่เพื่อเด็กครับบ้านผมตัวนี้อ่าเอ้าโอ้พี่สาธิตอยู่ไหนมารับลูกค้าด้วยพี่เจนนี่ล่ะพี่เจนนี่หนีไปไหนเออแนวนี้เอาลองลองทำมันกูดิ
บอ
ลองทำให้ได้อารมณ์เหมือนพี่ดิ
บอไอ้เอาสิถ้าเต้นนี่พี่เดี๋ยวนี้ดีกว่า
เออ
เออ
คนละสไตล์เนาะ
แบงค์ยี่สิบบาทไม่เอาเอา
นี่ เยี่ยม
แบงค์
เยี่ยม นี่สินี่สิไม่เอา
นี่ นี่นี่สัวไหมเอาเมื่อกี้เนี่ยคือคำพูดเป็นลักษณะการหยอกลูกค้าสวัสดีครับพี่ขอพี่มีความสุขนะครับวันเกิดขอพี่และครอบครัวพบแต่ความสุขมากนะครับอ่าคิดหวังสิ่งใดก็สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับนะครับผมในนามวุฒิกาฬสินธุ์และร้านทางร้านนะครับขอให้พี่และครอบครัวพบแต่ความสุขเอาสวัสดีครับเชิญยินดีต้อนรับลูกค้าที่เดินทางเข้ามาใหม่นะครับอ่าเดี๋ยวฟังเพลงอะไรขอขึ้นมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ
แม่ที่มีบาทไม่เอา
entertain และมอบความสุขให้ ลักษณะนี้อ่ามึงลองดิอ่าลองลอง
บอกไอ้ว่าจนไปดีดีกว่า
เอาลองเอาลองกำลังสอนไงกำลังสอนกำลังเรียน
บอกบอกเป็นบอกเป็นสิ่ง ไอ้เจ้าหน้าที่
ที่มาก็มาสนุกด้วยกันเลยนะครับ
นี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สไตล์ใครสไตล์เราเนาะ
เออเอามวนเอาสนุกสมมติสนุกก็มึงอะไรอะไรเนี่ย
เออเออ สไตล์ใครสไตล์เรา
เออ
เอาพี่ยังไง
เอาสลองเพลงสั่นไม่แล้ว
โอ้ย
เอาลองอยากลองก็ลอง
เสียเสียเสร็จนะครับ
เออเดี๋ยว
เย้เสร็จโอเค
มองไปไกลมองไปสาธิตวะ
มอบให้ตัวเอง
เออมองไปตัวเอง เอากล้องมาใกล้ฟังเพลงหน่อยกล้องเออ
คนหัวใจเหงา นั่งกินเหล้า อยู่ใต้ห่มกง
นี่
กินเหล้าแก้มซินได้มาสามโล
นี่ไง
บ่มีหมูโต นั่งกินคนเดียวยามหัวใจเหงา บ่มีหมู่เว้าสาวก็บ่เหลียว ไอ้นั่งซดเหล้าเพียวเพียวนั่งอยู่คนเดียวมีแต่แมวนั่งเฝ้า ย้อนมักเขาหลายสิเป็นสิตายนำเขาบ่วอตั้งแต่ เกิดมากะหัวแต่พอ ผู้สาวมาลอตัวหน้า ตัวหลัง ตัวอ้ายว่าฮัก มักอ้ายหลายมาให้ความหวัง สุดท้ายหัวใจเพ พังนั่งเบิดกำลังอยู่ใต้โกโก มาเครียดแท้ละ ไอ้นั่งสูบยาจนเบิดหกซองเบิดไปเจ็ดขวดแล้วเหล้ายาดองรอบที่ห้าซองกินให้ลืมเธอ กินเบิดสุยางเสียเส้นกะสร้างขอให้ลืมเธอ ให้กะสร้างอย่ามาขวางเด้อหอดรถแท็กเตอร์อายกะสิยำนั่งอยู่หมองเก่าฟังสำเนียงเว้าบ่เป็นภาษา นั่งโศกัน กับหมาเถียงกันไปมาเบา บ่ลงโต เบิดเบียร์สองลังจนก้นขี้ทั้งลูกเดินเซ โซ เบิดเหล้าเจ็ดขวดเบิดสิ้นสามโล กินขึ้นโกโก้ เบา กับหมด แดง
โอเค สวัสดีตอนนี้เพลงจบลง อ่าสวัสดีเพลงจบลงอ่าลูกค้าปรบมือให้ ลูกค้าทั้งร้านปรบมือให้